สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมที่ Market Village หัวหินครับ
มีกิจกรรมอะไรบ้างคะวันนี้
มีกิจกรรมวันนี้มีกิจกรรมจะมีแข่งอีก อีกหกรายการครับ
อ่าเราติดตามชมกันได้นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เกมจะสนุกขนาดไหนนะครับ
โอเค ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเตรียมตัวออกเดินทางกันแล้วนะคะ
อยู่บนรถตู้แล้วอยู่บนรถตู้แล้ว
นู่นนะคะรถทีมงานเรา นู่นนะคะคันสีฟ้า เดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังเตรียมตัวทำกิจกรรมต่อไปนะคะ
แบ่งกันเป็นสามกลุ่มใช่ไหมไปหาของตามคำที่บอกมามันจะมีมันมีคำว่าอยู่
ตอนนี้กิจกรรมของแต่ละทีมกำลังเริ่มการแยกย้ายไปทำกิจกรรมแล้วนะคะ ทีมพี่โอนะคะกำลังเริ่มทำกิจกรรมแล้วนะคะ มีเวลากี่นาทีคะเกมนี้
ยืนหนึ่งยืนหนึ่ง
ถามว่าเวลากี่นาที
สิบสิบสิบ
อ๋อสิบนาที ไปไปไป
ต้องไปฝั่งไหนนั่นโลตัส โลตัสก่อนด้วย เทสโก้โลตัสอยู่ตรงนี้ตรงนี้
เราก็เดินมาถึงโลตัสกันแล้วนะคะ คำใบ้แรกที่จะไปซื้อของนี่ใบ้ว่าอะไรคะ
ชื่อเป็นสัตว์ปีกมีกลิ่นหอมของใช้ประจำแทบทุกบ้าน คนยุคเก่าของ คนยุคเก่า
อ่ะเราจะซื้ออะไรคะ
เราจะซื้อสบู่นกแก้ว
อ่านี่คือคำใบ้แรกนะคะ สิบนาทีนะคะมีเวลาแค่สิบนาที ไหนสบู่นกแก้ว
ที่ทำรถขายสบู่ นะครับ สบู่อยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับ
คำใบ้ที่สองคืออะไรคะ
ใช่ค่ะ
ได้อีกอันมาคือพริกไทยนะคะ ตอนนี้ได้มาสองอย่างนะคะมีคำใบ้กี่คำใบ้คะ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับตามหาเดียว
<laughs> จากคำใบ้นี้เราก็ได้ไข่มาอีกหนึ่งแผงนะคะ ได้
เนี่ยสี่สิบห้าบาท
เฮ้ยป้าสิบนาทีแล้ว
อันนี้เรากุญแจ
อันนี้จากคำใบ้ว่าอะไรคะ
อันนี้จากคำว่า มีหน้าที่ไม่เข้าไม่ออกไม่บอกเดี๋ยวจะรู้ว่าพวกหนูมันเค็ม
เราก็เดินออกมาทำงานแต่คิดว่า
เร็ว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 อีกทีนึงมา
ตัวคืออะไร
บรรยากาศเคร่งเครียดนะคะ
เราเป็นสีเขียวเดี๋ยวเดียวเปลี่ยนสีใช้งานได้ดี
ก็เป็นสีเขียวเดียวเดียวเปลี่ยนสี
ถ้ามีความร้อน
ก็เป็นสีเขียวเทียนเป็นสีเขียวอย่างเดียวเทียน
ให้เป็นสีเขียว ให้เป็นยี่สิบวินาทีอืมคิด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 เร็วๆพวกเรา มันเปลี่ยนสีใช่ไหมมะม่วงมั้ง
ของใช้
เดียวไอ้หน้าเขา
มันเปลี่ยนสีได้ไหม ของแพ็ค
เออขอขอชมสินค้าที่เลือกมาหน่อยค่ะ อืม
อืมอีกอย่างเดียวครับอีกอย่างเดียว
อ่า <laughs> อ่าเจอทีมคู่แข่งนะคะ
ร้อยหนึ่งที่ใส่เลยนะ
เอาแล้วเอาแล้วมาคมเหรอคมเหรอ
อะไรคือสีเขียวอ่ะ
อ่ะนะ เกิดการปรึกษากันเกิดขึ้น
อะไรสีเขียว
ไม่ใช่ไอ้ยางอ่ะ
อะไรคือสีเขียว
ไอ้ยางสุดท้ายอะอะไรคือสีเขียวอ่ะ
อ่า
ปวดขามากเลยอย่าถามได้ปะ
แจ็ค เขาไปหยิบยางสีเขียวมาแจ็ค
<laughs> มีการปรึกษานะคะปรึกษาหารือ จะสอบถามคนแถวนี้เหรอคะ
จะไปถามเขาแล้วค่ะ
นี่ไงถาม
เพราะมันไม่ผิดใช่ปะ
ถามถามถามไม่ไม่ผิดหรอกไม่ได้มีอยู่ในกฎ เนี่ยเนี่ยเนี่ยถามถามคนทั่วไปเนี่ย จากคำว่านี้ลองสอบถามความคิดเห็นดูนะคะ ลองสอบถามดู
พี่คะขอโทษนะคะพี่พอจะรู้ป่าวว่า อะไรที่เป็นสีเขียว เดี๋ยวเดียวก็เปลี่ยนนะอันนี้นะ
เดี๋ยวเดียวก็เปลี่ยนสีใช้งานได้ดี ถ้ามีความร้อน
จากความเห็นค่ะจากความเห็นคิดว่าเป็นอะไรคะ
ใช้งานได้ดีด้วยเหรอคะเป็นของใช้เหรอเป็นของกินได้ไหม
ใช่ ไม่ได้ของใช้หนึ่งอย่าง
อะไรวะ
<laughs>
พอรู้ไหม หนูตามหาอยู่หนูหาไม่เจอ
มอสด มานี่มาช่วยหน่อย
พี่เราช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เคยเป็นสีเขียวเดี๋ยวเดียวเปลี่ยนสีใช้งานได้ดีถ้ามีความร้อนของใช้หนึ่งพยางค์ เหี้ยยากอะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ก็ยังไม่ได้คำตอบจากคำจากคำใบ้นี้นะคะ อีกทีมาแล้วนะคะ ซุ่ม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  ฟังฟังฟัง ดูซิว่าเขาหยิบอะไรมา ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ซุ่มดูนะคะซุ่มดู
เฮ้ยพี่เขาได้กันหมดแล้ว
เดินถือเหี้ยอะไรบ้าง
มันไม่มันใส่ถุงแล้วเห็นป่ะ
นั่นเหรอ
ผ่านผ่าน
หาอยู่เนาะ
ผ่านนะ จะเป็นสีเขียว ต่างบ้านเราจะเป็นสีเขียว
ไปไปพอแล้วสี่อย่างพอแล้ว
เราตามไปจ่ายตังก่อนว่าบิลนี้เท่าไหร่นะคะ มีงบให้แค่สามร้อยบาท ทีมโน้นจ่ายตังค์แล้วนะคะ
พี่บอลอยู่ไหนวะ
ทีมโน้นจ่ายตังค์แล้วนะคะ
นี่มันจ่ายตังค์กันหมดแล้ว
เราได้ของ เริ่มคิดตังค์กับของที่ได้มาแล้วนะคะ สรุปว่าของอีกอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
เรากำลังหาอยู่ครับสองคน
<laughs> เดี๋ยวรอดูใบเสร็จนะคะว่าจะเกินงบหรือไม่หรือว่ายังไง เราคิดตังค์ได้ใบเสร็จมาแล้วนะคะใบเสร็จเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
อย่า มาแล้วนะคะเขาทำท่าลุกลี้ลุกลนนะคะเอ้ยได้อะไรมา
ยังอยู่ครับ
อีกทีมมันยังอยู่โน่นนะคะ <laughs> ยังไม่ไปฮะเราไม่ใช่ทีมที่ช้าสุดไปแล้วฮะไปแล้วฮะ ไปฮะแข่งกับเวลานะคะ ก็มีทีมอื่นมาก่อนทีมเราแล้วนะคะ
วายมาช้าไม่ทันวายแย่เลย
อ่า อ่ามาถึงแล้วนะคะนี่ ทีมอื่นมากันครบแล้วนะคะ ช้าสุดฮะช้าสุด
สรุปคะแนนตอนนี้ทีมทีมทีมพี่หนุ่มมีกี่คะแนนครับ
ทีมพี่หนุ่มมีกี่คะแนนคะ เย
รวมวันนี้ด้วยใช่ไหม่เป็นสี่คะแนนนะครับตอนนี้มีสี่คะแนนทีมพี่โอ
อ่า
สองคะแนน
ทีมพี่โอมีสองคะแนนแล้วก็ทีมพี่เอ๋ครับ
อ่า
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมคือ
ไม่มีคะแนนเลย
ก้มหน้าก้มตาคุยเนี่ย
หลังจากเสร็จกิจกรรมนะคะทางเราก็จะให้ทีมงานรายเดินรีแลกซ์นะคะ